สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิป อืม ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็จาก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ของของทวีปทวีปเรานะทวีปเอเชีย เพื่อคัดเอาสามทีม สามจุดห้า ทีมเนี่ยเข้ามาเข้ามาที่นี่เข้ามาที่คลิปนี้ครับ เข้ามาที่ตารางที่คลิปนี้ก็คือโอลิมปิกนะครับ โอลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ ก็ หลังเขาจับฉลากกันแบ่งสายกันเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่าเขารอเขารอทวีปเอเชีย แล้วก็ การเพย์ออฟของทวีปเอเชีย แล้วก็คอนคาเคฟนะครับ ก็คือแอฟริกานะครับ อยู่อีกสี่ทีมนะครับ ทั้งหมดมีสี่สายเองครับ ก็มีสี่สายสายละสี่ก็ทั้งหมดสิบหกทีมเนี่ยเข้ามาชิง ชิงกันหาเพื่อหาเหรียญทอง เออ อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือ แม่ แอดมองไม่เห็นทีมทีมเต็งๆ อย่างเช่นบราซิลเลยครับ อืม มองไม่เห็นเลย บราซิลไม่มีอิตาลีไม่มี เยอรมันไม่มีนะครับ อืม ก็ กลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A เอาเงี้ยเลยดีกว่า สรุปเลยดีกว่า กลุ่ม A นะก็จะมีฝรั่งเศส สหรัฐ นิวซีแลนด์ แล้วก็รอรอเพย์ออฟของทวีปเอเชีย แล้วก็คอนคาเคฟนะครับ นี่คือกลุ่ม A กลุ่ม B นะครับ อาร์เจนตินา โมร็อกโก ยูเครน แล้วก็ ที่สามของ เอ เอฟ ซี นะครับ อืม ที่สามของ ของของรายการชิงแชมป์ เอเชียนะครับ กลุ่ม C สเปน อียิปต์ โดมินิกัน อ่า เอาทีมรองแชมป์มาอยู่ที่ที่กลุ่ม C ครับ เอาทีมรองแชมป์ของ เอ เอฟ ซี มาอยู่ที่กลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D ปารากวัย มาลี อิสราเอล เอาเอาแชมป์ เอาแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม มาอยู่กลุ่มนี้ครับ ก็ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับ สี่กลุ่มสี่สาย แล้วก็ไปรอบแปด รอบสี่ แล้วก็ชิงชนะเลิศกัน ก็จะ kick off กัน เดี๋ยวแอดเอามาลงตารางให้อีกที เอาตารางมาลงให้อีกทีนะครับ ว่าใครเจอใครให้มันใกล้ๆก่อน จะ kick off กันนู่นนะฮะเดือนกรกฎาถึงสิงหานะครับ โอลิมปิกนะครับ ก่อนโอลิมปิกเราก็จะมีฟุตบอลยุโรปนะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันนะฮะ เขาเรียกว่า kick off กันก่อน แล้วก็ พอจบบอลยูโรแล้วก็ นี่เลยครับ โอลิมปิกเลยครับ เรามาลุ้นนะเพราะว่าทีมชาติไทยเราจะได้เข้ามาที่ที่ตารางนี้ไหมนะฮะที่คลิปนี้ไหมถ้าเข้ามาโอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็รออยู่ครับรออยู่ <laughs> อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน พยายามอย่าออกแดดนะครับถ้าไม่จำเป็น แต่สุดท้ายก็ต้องออกอยู่ดีนะครับแอร์ก็ออกเหมือนกันนั่นแหละ ร้อนก็ร้อนไป ร้อนมาตั้งแต่เกิดแล้วร้อนอีกมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ